สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่วัดราชบูรณะเนาะ นี่ก็จะพาทุกท่านไป วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ วัดใหญ่จังหวัดพิษณุโลกกันเนาะ เป็น อีกวัดหนึ่งที่สำคัญ นะของชาวจังหวัดพิษณุโลกเลย นะข้ามถนนมาเป็น วัดชั้นเอกชนิดวรมหาวิหาร พิษณุโลกเนาะ ตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณหน้าวัดกัน พาเที่ยววัดกันหน่อยวันนี้ ก็เดินตามทางไปเรื่อยๆนะ ตรงข้ามนู้นก็จะเป็นแม่น้ำแม่น้ำ นี่ถึงกันแล้ว บริเวณวัดนะถึงกันแล้ว เดี๋ยววันนี้ไม่แน่ใจว่ามีปฏิทินหรือเปล่านะ อยากจะเอาไป พอดีกลับบ้านเนาะอยากจะเอาไปให้ พ่อติดนะ ไว้ดูวันดูเดือนดูปีนะครับผมนะ นี่ถึงกันแล้ว เข้ามายังบริเวณด้านในนะ นี่ วัดใหญ่วัดใหญ่พระพุทธชินราช
เพราะว่า 11 นาฬิกานี่ก็จะต้อง
จุด
วางไม้
บูชาวัตถุมงคลตรงนู้นน่าจะปิดปรับปรุง
จองเป็นเจ้าภาพข้าวสาร
ปิดปรับปรุง
ซึ่งขาดอยู่2กระสอบกระสอบละ 1,000 บาท ส่วนที่เป็นถังถังละ200ขาดอยู่9ถังโยม9เจ้าภาพด้วยกัน ศรัทธา
เข้ามาจุดด้านในนี้ก็
สาวพี่ชายท่านใด
อันนี้วัน
จะถวายข้าวสารและก็ถวาย
พุธ วันพุธก็ยังมี คนมากราบไหว้พระพุทธชินราชกัน
ชื่อ
เรื่อยๆเลยนะ
ร่วมบุญด้วยกัน
ก็เลยว่าไปที่นี่ ถ้าที่นี่พาจะถามอยู่โบสถ์หรือวิหาร เนาะพอได้ยินนะแม่นะ ใช่จ้ะอันนี้แม่เป็นข้าราชการมาเป่าไหมล่ะ เป็นครูเนาะได้เดี๋ยวจะส่ง พระก็เรียนครู พระเรียนครูไปสัก
เดี๋ยวเข้าไป ยังจุดบริเวณด้านในนะนี่ พระพุทธชินราชเดี๋ยวเข้าไปกราบพระพุทธชินราชกัน นะบริเวณจุดด้านในนะ
โอ้ไปอายุถึงสองแล้ว ไม่ได้ส่งนี่
ทางเข้ากราบสรีกราบ สักการะนะพระพุทธชินราช นี่เข้ามาด้านใน นะฮะ พระพุทธชินราช ด้านในก็จะมีภาพวาด ภาพวาดต่างๆสวยงามมาก ตรงประตูนะทางเข้า วิหารก็จะมียันอกครุฑนะฮะนี่ตรงนี้ มีภายด้านในนะมีเจดีย์ อยู่ภายในด้านในด้วยนะ ด้านนี้ก็จะมีพระพุทธรูปนะเรียงราย ก็พาชม วัดใหญ่นะที่จังหวัดพระพิษณุโลกกัน วันนี้อาจจะไม่ได้ชม รูปมงคลนะเพราะว่า ก็น่าจะมีการปิดปรับปรุงนะฮะนี่ เดี๋ยวเดินชมกันเรื่อยๆนะครับ พระพุทธชินสีห์ พระพุทธชินสีห์
ทางวัดหลวงพ่อพระพุทธชินราชเป็นโครงการปฏิบัติธรรม
เดี๋ยวเดินไปข้างหลังกันนะ ก็
ก็ยังรอศรัทธาญาติโยม
มีหลายจุดเลยที่ให้เราได้เยี่ยมชมนะฮะ จุดบูชาวัตถุมงคลด้านนู้นปิดปรับปรุง
จะได้ไหมโยมขอเอาไว้ ก่อน 12 นาฬิกา
นะเลยไม่ได้ถ่าย
10 เจ้าภาพนี่ตอนนี้ได้มาแล้วนี่1 เจ้าภาพคุณโยม
ให้ FC ได้ชมกันนะฮะ
ยังรออีก9เจ้าภาพนะโยมนะนี่เจ้าภาพหลักๆเจ้าภาพใหญ่ๆ เป็นเจ้าภาพถวายข้าวถวายน้ำนี่พระภิกษุสงฆ์สามเณร
นี่
เจ้าภาพที่สองนี่จากที่ไหนเนาะนี่จะรับเป็นเจ้าภาพหลัก
เดินมาข้างหลัง
1,000 บาทยังรออยู่จ้านี่ส่วนร่วมบุญตามแต่ศรัทธาปัจจัยใส่ไม้แล้วปักที่ต้นผ้าป่าได้เลยจ้า
ก็มีต้นไม้ ต้นใหญ่มากเลย พระศรีศาสดา ด้านในเป็นพระศรีศาสดา นี่นะพระศรีศาสดา เป็นพระพุทธรูปอีกองค์หนึ่งที่สวยงามมากนะ เดี๋ยวเดินไปด้านหลังนะแต่ด้านหลัง จะมี พระอัฏฐารสนะ
นะศรัทธาญาติโยมท่านไหนจะร่วมบุญร่วมกุศลนี่มีไหม
ก็ยังไม่มีกำหนดเปิดนะสำหรับ
มีลูกค้ามาบอกบุญ
ตู้วัตถุมงคล
เจ้าภาพถวายภัตตาหารให้กับโครงการปฏิบัติธรรม
ของ ทางวัด นะฮะ
เป็นโครงการ
ก็กำลังปิดปรับปรุงอยู่
วิปัสสนาสำนึกวัดปฏิบัติธรรม
นะ ครั้งนี้มาเดี๋ยวรอบหน้ามาใหม่
ของ พุทธชินราช
นะก็
เป็นมหาวิทยาลัยของทางวัดหลวงพ่อพระพุทธชินราช
ไม่แน่ใจว่าเปิดวันไหนนะถ้าเท่าที่
เดี๋ยวตอนนี้ยังรอเจ้าภาพ
สอบถามเจ้าที่ดูก็กำลังปิดปรับปรุงอยู่เนาะ
ที่สองเจ้าภาพใหญ่ 1,000 บาทโยมท่านไหนใจสปอร์ตยอดนักบุญจะรับเป็นเจ้าภาพ
นี่พระอัฏฐารส
ให้ลูกค้าหน่อยจะได้ไหม ครอบครัวใจบุญใจกุศลจะรับเป็นเจ้าภาพในเรียนเชิญเจริญพร จะได้ชี้ทางออกได้บอกทางบุญกับคณะสัตยาญาติโยม ในเรื่องของการถวายข้าวถวายน้ำ
นะสำหรับคลิปนี้ต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับทุกท่าน
ให้ญาติโยมที่ร่วมบุญไปที่คณะที่เป็นเจ้าภาพหลักๆเจ้าภาพใหญ่ๆของกองบุญ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ